เครื่องแกงเฮาพร้อมแล้วเนาะจ้า แกงแบบบ้านๆจ้า เดี๋ยวเฮามาฝานหน่อไม้เนาะจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เขียดน้อยสิพาแกงหน่อไม้สดเนาะจ้า หน่อไม้สดสับมาแต่นาใหม่ๆเลยจ้า มาปอกกันเลยจ้า มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะจ้ะ ใช่ละอันนี้เพิ่น ก็ตัดอันนี้ออกเนาะ นี่จ้า หน่อใหญ่แฮงจ้ะ อุ้ยลงอันนี้น้ำแล้ว ได้แล้วจ้า ปาดตัวแกนออกกันเนาะจ้ะ นี่จ้า เครื่องแกงเฮาพร้อมแล้วเนาะจ้า แกงแบบบ้านๆจ้า เดี๋ยวเฮามาฝานหน่อไม้เนาะจ้า ฝานหน่อไม้เนาะจ้า ช่วงนี้ก็หน้าบักม่วงสุกแมงวันหลายแฮงเนาะจ้า กินข้าวก็ต้องกางมุ้ง ตอนหน่อไม้แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ ตอนใหญ่ตอนน้อย อืมแมงวัน โอ้ยแมงวัน
แม่ไปกรีดยางกลางเว็นแล้วบ่เห็นหุ่ง
อืม
มั่วไปเลยแล้ววะ อืม บ่คือกลางคืนบ่เห็นบ่มีไฟส่องแล้ววะ เนี่ยก็ได้อาบโตนเลย โตนเปียก
แล้วล่ะจ้า เตรียมต้มนะจ้า
บอกน้องโทรมาถามเลยแม่จะซื้อเขา ก็ไหน
เอาหน่อไม้ใส่นะจ้า
ของทีรานี่ใกล้ๆนี่เรื่องง่ายใหญ่หนูนี่ มันโน่น
เดือดแล้วจ้า
แต่ก็ดี
รอสุกจะข้าวเนาะจ้า
อย่างก็น้องเด็ก
หน่อไม้สุกแล้วจ้า ใส่น้ำยานางลงเลยจ้า ใส่พริกที่ตำไว้เนาะจ้ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อจ้า ขาดบ่ได้จ้า ลูกโดด นี่จ้า ปลาร้าจ้า ขาดบ่ได้ นัวๆจ้า เตรียมขึ้นขางเนาะจ้ะ ขางไฟ เอาขางไฟรอเดือดเนาะจ้า รอเดือดรอสุกเนาะจ้า เดือดแล้วจ้า เอาแมงจีนูนลงสี่หาโตเนาะจ้า เดือดดีขนาด ใส่ผักจ้า ผงนัวจ้า ใส่ผงนัว แล้วละจ้า แซ่บคักจ้า มากินนำกันจ้าพี่น้อง